ทำหม้อพักน้ำรถไถเครื่องสูบน้ำนะครับ แบบสไตล์บ้านๆนะครับ ใช้ ขวดของน้ำมันพืช ใหญ่ๆหน่อยจะได้แบบ บรรจุน้ำเยอะๆหลักการทำงานของ ตัวนี้ก็ หลักการทำงานของ หม้อน้ำตัวนี้ เมื่อไอ หม้อน้ำมีแรงดัน ตัวนี้มันก็จะเปิด มันก็จะดันขึ้นเนาะน้ำดันขึ้น น้ำก็จะ ดันขึ้นมา ลงในหม้อนี้ ก็คือ ขวดน้ำนี้ พอแต่ หม้อน้ำเย็นตัวลง มันก็ตัวนี้มันก็จะเปิด เนี่ย มันจะเปิด ปั๊บมันก็เกิดอาการเกิด เวกัมมันก็จะดูด น้ำในขวดนี้ เข้าไป แทน